สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ ผู้จัดการสาขาสองนะครับ สาขาสองคืออยู่ที่สาขาเครือสหพัฒน์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรถที่สาขาของเรากันมีอะไรบ้างนะครับ บ้างครับ เลือกชมรถของเราแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกวิธีมาสาขาสองนะครับ มาง่ายมาก ฝั่งซ้ายมือของเราจะมาจากเครือสหพัฒน์นะครับ มุ่งหน้ามาด้านนี้คือไปสะพานบึง ห่างจากสะพานบึงแค่ ห้าร้อย เมตรนะครับ ของเราชื่อ C Home Car Center นะครับ เอ่อถ้าดูรถแล้วสนใจคันไหน ผมจะมีเพจอยู่ตรงนี้และ ไลน์ ไอ ดี ของร้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ ติดต่อฝ่ายขายได้เลยด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ผมฝากช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ C Home Channel นะครับ ครับ สวัสดีครับ